สวัสดีค่ะ ได้เวลาดูแลสุขภาพของคุณไปกับเรื่องราวดีๆจากอโรคาวาไรตี้แล้วล่ะค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการเจ็บป่วยเป็นเรื่องของเวรกรรม แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ สาเหตุของการเจ็บป่วยส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ โดยเฉพาะโรคเบาหวานที่มีสาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการกิน แขกรับเชิญในวันนี้ของเราก็เช่นกันค่ะ เธอเคยมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงถึง 500 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ และเธอผ่านจุดวิกฤตนั้นมาได้อย่างไร ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าทองคำ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนะคะคุณป้าทองคำขาก่อนหน้านี้คุณป้าประกอบอาชีพอะไรคะ
ขายของจ้ะ
ขายของขายอะไรเอ่ย
ขายอาหารตามสั่งจ้ะ
โอ้แสดงว่าจะต้องแบบเป็น ผู้ที่มีฝีมือปลายจวักแน่นะคะ <laughs> นอกจากอาหารตามสั่งมีอาหารประเภทอื่นด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ก็มีขายก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกเนี้ย
ก๋วยเตี๋ยวด้วยโอ้ตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาทำสองอย่างเลย
จ้ะ จ้ะ
แล้วเวลาเราทำอาหาร ทำไปชิมไปทำไปชิมไปแล้วก็อิ่มเนาะ
จ้ะ
<laughs> ก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรยังไงบ้างคะ
ก็หน้ามืดน่ะ เวียนหัวแบบไม่ได้หยุดอะ
หน้ามืดเวียนหัวคือเพราะเราพักผ่อนน้อยหรือเปล่า
จ้ะ จ้ะ
แล้วไปตรวจกับคุณหมอบ้างหรือเปล่าคะ
ก็เคยไปอยู่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
น้ำตาลมันขึ้นไป350
น้ำตาลขึ้น350
จ้ะ
คือตอนนั้นน็อกไหม
ไม่น็อกก็ไม่รู้ <laughs> จ้ะ
ไม่น็อก ไม่รู้เลย ทำไมคือร่างกายแบบปกติดีอย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> ใช่จ้ะ
เราก็เลยไม่คิด
ไม่คิดว่าจะเป็นจ้ะ
ย่ามใจ นะคะแล้วน้ำตาลขึ้น350เคยสูงสุดถึงเท่าไหร่
500 <chuckles>
300กว่าหนูว่าสูงมากแล้วนะ
จ้ะ
อันนี้500เลย
จ้ะ
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ
หมอเขาก็บ่นเหมือนกันเขาว่า ไม่กลัวน็อกก็บอกว่าไม่รู้ไม่คือ มันปกติอ่ะเขาบอกเขา
ก็มันไม่น็อกอ่ะ
เออมันไม่น็อกอ่ะ
<laughs> ก็มันปกติก็เลยไม่รู้
จ้ะ
โอ้ยช่วง500นี่คือเรายังคงทำงานแล้วก็พักผ่อนน้อยอยู่
จ้ะทำงานจ้ะ
ขายกับข้าวไปเรื่อย
จ้ะ
แล้วก็ยังชิมเหมือนเดิม
จ้ะ
ใช่ไหม
แล้วมันก็ พักหนึ่งมันก็เป็นลมนะพี่เขาก็ไป เรียกหลานไปหาหมอเนี่ย
จ้า
แล้วก็ไปถึงรู้ว่าน้ำตาลขึ้น500อ่ะ
อันนี้เนี่ยพอไปตรวจหาหมอปุ๊บ500กว่าหมอให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ใช่ให้กินน้ำหวาน
น่ะ
<chuckles>
<laughs> นะคะคือให้เราควบคุมการกินยังไงบ้าง
ก็เขาก็ไม่ให้กินอะไรหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะ
หลายอย่างอะไรที่มันหวานๆเนาะ
จ้ะ
เขาให้งดเนาะน้ำตาลขึ้นขนาดนี้
ผลไม้ก็ไม่ให้กิน
ผลไม้มันก็
ให้กินแต่ฝรั่ง
จ้า ฝรั่งแบบที่มันไม่หวานมาก
จ้ะจ้ะ
นะ คะแล้วได้รู้จักกับน้ำเห็ดได้ยังไงคะ
ก็มีพี่เขามาแนะนำ จ้ะ พี่บุญเรือนเขาแนะนำให้กิน ตอนแรกก็ไม่กินเขากินอยู่
ค่ะ
ก็ยังไม่กิน แล้วกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วมันไม่ไหวก็เลยเอามาให้กิน
ค่ะ
กินไปสัก2 อาทิตย์มันก็ดี
ค่ะ
หมดขวดก็ ดีขึ้นมาอีก ก็เรื่อยๆก็ดีกินก็เลยกินตลอดเลยค่ะนี่
คราวนี้กินตลอดเลยนะ
จ้ะจ้ะ
เนาะแล้วก็คือก่อนหน้านี้เราไม่มีแรงพอกินน้ำเห็ดแล้วเราก็มีแรง
จ้ะ
ตอนนี้น้ำตาลเป็นยังไงบ้างคะค่าน้ำตาล
น้ำตาล ก็ลดลงแล้วจ้ะ
เหลือเท่าไหร่
เหลือ114
โอ้โห
จาก500อ่ะ
เก่งที่สุดโอ้โหจาก500กว่าเหลือ114 ซึ่งจริงๆแล้ว114เนี่ยถือว่าปกติแล้วนะคะ
จ้ะ ปกติ จ้ะ จ้ะ
เอานะ114แล้วนะคะอันนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของสุขภาพเราก็ต้องดูแลกันต่อไปนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ฟ้ารุ่นรุ่งนำมาฝากด้วยนั่นก็คือของขวัญจากธรรมชาติน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะนะคะให้คุณป้าทองคำได้เอาไว้ดูแลตัวเองนะคะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่าน้ำตาลก็จะได้ไม่สูงไปกว่านี้นะคะถ้าหากว่าต่ำกว่านี้ได้อีกสักหน่อยก็จะดี
จ้ะ
นะคะ
จ้ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
จ้ะขอบคุณจ้ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จ้ะ
ในเมื่อต้องใช้ร่างกายในการทำงานหนัก ก็ต้องยิ่งใส่ใจดูแล เลือกสรรสิ่งดีๆ เพื่อเติมเต็มสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ